แต่หน้ากับมาต้มปลาดุกนาป่นจ้า สิป่นปลาดุกนาสามตัว สามตัวสุดท้ายมาแต่ขมวง ต้มน้ำลวกผัก นี่ละผักที่เฮาสิลวกผักข้างบ้าน กะหล่ำน้อยสองหัวเก็บมาพอกิน ผักแค่มะละมะละว่าสิกินดิบ บ่ลวก แล้วก็ ผักขม ผักโขมใบบักใหญ่จ้าพันมาแต่ขมวง ปติกเอาพันให้
ปหนึ่งปหนึ่ง
ต้มผักของเฮา ต้มใส่กันเบิดเลย
ยกหัว
ขั่วเอาจ้าพริก พริกหอมกระเทียมขั่วใส่กัน เสร็จแล้วฮ้อนๆเป็นตาแซ่บบ่จ้า อุ้ยนี่ผักสดเฮามะเขือกับมะละ อันนี้ลวกเอา พริกขั่วเฮาก็ได้ที่แล้วพริกหอมกระเทียม ตำเลยบัดนี้ พริกก็ได้ที่แล้ว ต้มปลาก็เรียบร้อยแล้ว นี่ปลาเฮาที่ตำเป็นตัวเลย ปลาหน้าตัวน้อยๆตำเลยทั้งกระดูกก้าง ก้างก็อยู่ในนี่ ปลานาปลานาฮ้อนๆ ข้าวเที่ยงจ้ามาแต่หน้าแล้วก็มาเฮ็ดข้าวเที่ยงกินถ้ากินนำกันเนาะแซ่บๆน้ำต้มปลาแดกใส่เลยจ้า น้ำต้มปลาเอาปลาแดกใส่ ปรุงเครื่องในหม้อเรียบร้อยแล้ว ซิมได้เลยเสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟ ทาแซ่บๆนำกัน ทอดเนื้อกับหม่ำพร้อม
อุ้ยผักที่จะเสียเนาะ
เนื้อแห้ง เนื้อแห้งสามตอนตกพุละตอน
อืม ป้าดผักก็เป็นจะเสีย
ขนาดให้แม่ ใส่กรอก พี่พี่กับขยันขยันถู
กดเลยจ้ะ
ถูอันนั้นถูอันนี้ซอย
อืมแน่
สวัสดีจ้ามามามา
ท่านผู้ชม
มากินข้าวนำกันครับ
เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านท่านผู้ชม
ที่ที่น่ารักลูกๆทุกคนที่กินข้าวนั้น กันเด้อ
แซ่บ
กินทั้งเปล่าไป เรียนถึงงาน
ผักขมใหญ่แฮะ
คือว่าบุผักเนาะ
พันใหญ่
ผักกะหล่ำ
แห้งเผ็ด ลวกแห้งเผ็ดใส่น้ำกันเลย แห้งแบบพริก
มันผัก
เผ็ด
อืม
มัม
อืม ตอนนาใช่
ผักไม่ได้
ขอบคุณของฝากจากป้าลุงทางคำม่วงเด้อ
อืม
ยังได้กินเท่าเดี๋ยวนี้อยู่ แต่แนวแซ่บๆ
เคยจะเคลียร์ไปฝากนะ พูดกับโลก
ถู
อืมเมย์จะเคลียร์
อืมมือ
ระวังนะ
เกือบ ไปถูทางไหนล่ะลูก ถูพื้นปูนน้ำติ เอาคือบอกพาถูข้างหลังบ้านไหมลูกมาถูกันถูปูน
คือก็เห็นเนาะงามหลาย ก็ตอนนี้สด
สดว่าได้ดอกตำกลางใช่ไหม
น้องเบิร์ด บายเท่าไหร่แล้ว
เกือบบ่ายสอง
ก็ขอนะ ดอกปันไง ว่ามันเจ้าทอดเท่าทอดมันติ
น้ำ
นำไปก็คงมา ดักออม ออมคือหนอนอือ กอก
อันใดอยากลอง
ใส่กอก
มัน
มัน ลอมไป
หนังก็มันสุดแซ่บแล้ว
บ่ อืม
มันก็แซ่บอยู่ด้วยล่ะ
แซ่บอยู่ แซ่บเยอะหน่อย ผักหลายกินผักนี่ ผักผม
ผักมาเป็นสวนพ้นกินหน่อย
อืมเก็บไปให้เขา
เอาเก็บเอา งานเป็นมาบาท
ว่า
เอางานนี้
หมากมาใส่ออมจะปลาไหล
งานไปไหนลง สวยๆไป
อืม
มันยังป่าน
ว่าไม่บา
เรียนดูค่ะง่วงยางอ่ะ
เฮ็ดหยังลูก ถูบ้านเจ้ ลวกไปพักใส่
บ่ ตั้งใจกินดิบ
โอ้
มันลวกอีกเลย คือตกปะ
บ่ไปว่าบ่
บ่คือพวกนั้น เมื่อมันบ่ป่า
เพิ่นแล้ว
เมื่อว่า
ใช่
สุดเดิมเลย